นะครับส่วนที่เขาฟ้องร้องก็ยังคงมีการฟ้องร้องบนศาลอยู่ นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือใครบงการ เรื่องราวทั้งหมดการปล่อยคลิปการปล่อยเอกสารวางยาพิธาเอาของพ่อมาทำปิดเงียบถึงเวลาปุ๊บพิธาจะได้เป็นปุ๊บก็เปิดเรื่องนี้ออกมาเนี่ย คนเปิดเผยเรื่องนี้ย่อมเป็นคนที่ได้ประโยชน์ จากกรณีการเคลื่อนไหว การเตะตัดขาพิธา และการดำเนินการครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นฝ่ายขวาดำเนินการแต่กลายเป็นฝ่ายซ้าย ที่มีผู้บงการอยู่ต่างประเทศ นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของพิธาที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ITV นะก็มีการเปิดคลิปขึ้นมาอ้างว่าคลิปไม่ตรงกับรายงานการประชุม นะฮะที่บอกว่า ITV ดำเนินกิจการอยู่หรือไม่นะครับและเป็นอย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใด ๆนะครับ ก็
จะระบุว่ารายได้ของ ITV ในรอบปี หกห้า มาจากสื่อโทรทัศน์โดยมีสินค้าหรือบริการคือสื่อโฆษณา เป็นไปได้อย่างไร มิพัฒน์ต้องพูดกล่าวถึงกรณีที่นายคิมได้ตอบผู้ถือหุ้น ถึงแนวโน้มที่จะมีการชำระบัญชีปิดบริษัทหลังจากทราบผลของคดี ด้วยซ้ำ จากข้อพิรุธนี้ ยังทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับรายงานงบแสดงฐานะการเงินไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ ITV นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ ของบริษัท เพราะในหมายเหตุประกอบงบการเงิน งวดสามเดือนที่สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าสุดท้าย ข้อสิบ นะครับนี่คือหน้าสุดท้ายของหมายเหตุงบการเงิน มีการระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท มีการนำเสนอการลงสื่อให้กิจการที่เกี่ยวข้องกัน และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห ก มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัท โดยเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณา จากการที่บริษัทได้มีการให้บริการแก่บริษัทในกลุ่มข้างต้น บริษัทจะรับรู้รายได้ในไตรมาสสอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำถามง่ายๆก็คือว่า เป็นไปได้อย่างไรที่ ITV จะมีรายได้จากเป็นผู้ให้บริการสื่อโฆษณา ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ จะเป็นไปได้อย่างไร ทั้งๆที่ในวันประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก็อยู่ในช่วงไตรมาสสอง ที่เป็นช่วงเวลาที่มีการรายงานงบแสดงฐานะการเงิน ของไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนายคริมในฐานะประธานกรรมการบริษัท ยังตอบว่ายังตอบผู้ถือหุ้นว่าบริษัท ITV ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ต้องรอผลคดีความให้สิ้นสุดเสียก่อน และเป็นไปได้อย่างไร ว่า หลังจากประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้ว ซึ่งประธานในที่ประชุม นะครับ ก็ได้ตอบว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับสื่อ แต่ในหมายเหตุประกอบงบการเงินสำหรับงวดแรกนะครับไตรมาสแรกของปีนี้ กลับไประบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจ นะครับของบริษัท โดยเป็นผู้ให้ให้โฆษณาลงสื่อโฆษณานะครับเป็นผู้ให้บริการลงสู่โฆษณา จากการที่บริษัทได้มีการให้บริการแก่บริษัทกลุ่มบริษัทนะครับ
พอพอมันมีคลิปเสียงออกมานะครับ มามาคลิปเสียงดูเหมือนว่าเกมพลิกพลิกแล้วพลิก
อืม
พลิกแล้วพลิกแล้ว
เปลี่ยนแน่
อ่า แต่ดูว่ากกตเล่นบทไหน กกตก็เอายกคำร้องสามคำร้อง เมื่อวานนี้เรื่องยุบพรรคยกสี่คำร้อง กกตก็เล่นบทพระเวสสันดร <laughs> ให้ทุกอย่างปล่อยทุกอย่าง คนก็ตบมือกกตเห็นไหมนี่สุจริตเที่ยงธรรม
เออมาแล้วความสุจริตมาแล้ว
เห็นไหม ความจริงเขาต้องการเอาเรื่องเดียว ในคำร้องเนี่ยนะครับ จะร้องให้ร้อยเรื่องก็ ยกเก้าสิบเก้าเรื่องเพื่อ
เหลือเรื่องเดียว
เหลือเรื่องเดียว ที่ผมเคย บอกเนี่ยนะครับ ในอดีตว่าพูดความจริงสามร้อยหกสิบสี่วันเพื่อพูดเท็จในวันที่สามร้อยหกสิบห้า ก็คือหมายความทุกวันมันจริงหมด จริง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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่เป้าหมาย จริงจริงจริงจนกระทั่งเชื่อหมดวันที่สามร้อยหกสิบห้านะ พูดเท็จนั่นหวังผลวันเดียว นี่คือทางการเมือง วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน คนที่มองเห็นวิธีการกกตเนี่ย นะครับคุณสดศรีนี่มองเห็นนะ ตอนแรกก็อาจจะมุมหนึ่งแต่ปัจจุบันเห็นพอมองเห็นกระดาน
อืม
สมชัยศรีสุทธิยากร ก็ก็เริ่มตั้งหลักหลังจากเห็นคลิปนี้เหมือนกันคือแต่ละคนเนี่ยมุมมองเนี่ยนะครับ คือมันพรวดพลาดไม่ได้ก็ต้องเห็นความผิดความผิดปกติ ตั้งแต่รายงานการประชุมหลุด คลิปก็หลุดออกมา ทุกคนก็รู้ว่าไอ้นี่มันอยู่ในผู้อำนวยการสร้างแหละ
อืม
เผลอๆเป็นคนเดียวกันนะ
อืม
ใช่
นะครับเพราะนี่สถานการณ์ต่างๆเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นในการออกแบบเรื่องนี้เนี่ย จะนำพาไปสู่ความขัดแย้ง ในฝากฝั่งประชาธิปไตยที่เรียกตัวเองกัน และนี่นะครับจะหนักขึ้นจะหนักขึ้น เพราะ แน่นอนที่สุดการรับรองอย่างไรก็ตาม จะต้องเกิน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
และไอ้ที่ไม่รับรองก็อาจจะจัดการเลือกตั้งด่วนเลย เช่นว่า ไอ้ที่ไม่รับรองเนี่ยนะครับก็ชี้สัปดาห์นี้
อืม
สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ก่อน สัปดาห์ถัดไปจากนั้นเลือกเลย
ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นมาได้กันทั้งหมด ความวุ่นวายมีไหมมี
มี
แล้วถามว่าพวกนี้วิตกกับความวุ่นวายไหมไม่วิตก
อืม
ต้องการความวุ่นวายด้วย
อืม
วิโรจน์นะซึ่งเป็นคนของก้าวไกลก็ออกมารายการของสรยุทธ์ก็ขู่ นะครับ คนของ ITV ขอไปฮะคนของทาง ภูมิใจไทยนะซึ่งเคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ ซึ่งออกมาแฉข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วนะพิธาถือหุ้น ITV และมีหลักฐานการถือครองหุ้น ITV นะครับเรื่องไกลก็เอามาแฉเพิ่มเติม นะบอกว่า พิธานั้นถือครองหุ้น ITV ก่อนหลังจากพ่อเสียชีวิตนะได้รับมรดกมาต่อมาก็มีการซื้อเพิ่มจากเดิมมี หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้น ต่อมาก็มาซื้อเพิ่มเป็น สี่หมื่นสองพัน หุ้นล่าสุดฮะ เพิ่งโอนให้น้องชายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมหลังการเลือกตั้งแล้วเสร็จได้ไม่นานนะหลังจากมีเรื่องมีราว นะก็เพิ่งโอนให้กับน้อง นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาสมชัยนะฮะอดีตเลขากกตนะก็ออกมาบอกว่าหลักฐานนี่ก็เป็นไปได้แต่ดูๆแล้วน่าจะมีการตัดต่อแต่ก็สามารถเป็นหลักฐานเพียงพอที่จะยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนักวิเคราะห์ต่างๆก็ออกมากันเยอะแยะตะแปะไถมีการออกแถลงการจากบริษัทผู้ถือครองหุ้นใหญ่ นะครับ ITV นะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทให้ตรวจสอบตัวเองนะไปไปมามา ทุกอย่างก็กระจ่างขึ้นโป๊ะแตกมากขึ้น ที่ผมเรียนว่าโป๊ะแตกมากขึ้นมันคืออะไรนะฮะ ไอ้เรื่อง รายงานการประชุมกับคลิปวิดีโอเนี่ยตอนนี้กกต.ก็จะเข้าไปทำการตรวจสอบถ้าไม่ตรงนะฮะบริษัท ITV ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองประเด็นที่น่าสนใจก็มีการรายงาน บอกว่ามีการสั่งปลดพนักงาน ITV มีหนังสือเป็นทางการนั่นคือประเด็นที่สองแต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งสองประเด็นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นประเด็นหลักฮะ เพราะ ITV ตั้งแต่เริ่มดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน นะฮะก็ยังคงจดทะเบียนเป็นสถานีโทรทัศน์ ITV และยังคง มีผลตามกฎหมายมีการรายงานบัญชี หุ้นตามกฎหมาย นะครับแล้วก็มีรายงานการประชุมต่อกกต.ตามปกติมีการประชุมผู้ถือหุ้นตามปกติ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะครับแล้วก็การซื้อขายหุ้นก็ยังคงเกิดขึ้น และ ITV จดทะเบียนก็ยังคงเป็น หุ้นสื่ออยู่ ยังคงเข้าสู่กระบวนการครอบครองหุ้นสื่อสำหรับพิธา พอถูกโอนไป ความผิดสำเร็จไปแล้วแต่ในทางกลับกันตอนนี้ นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คืออะไร ประชาชนได้รับรู้ ประชาชนได้ทราบประชาชนได้เข้าใจด้อมต่างๆได้เข้าใจว่าไปไปมามาเป็นเรื่องของพิธาเอง เป็นเรื่องของทีมกฎหมาย ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มาพรรคก้าวไกลไม่แม่นยำเรืองไกรก็บอกว่ามีนักกฎหมายเป็นร้อยคนในพรรคแต่ไม่มีใครแม่นกฎหมายแม้แต่คนเดียวเลย นะสิ่งที่ไปยื่นให้กกต.ก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ นะครับ ที่น่าสนใจคือ ถ้าเป็นเรื่องของถือหุ้นไม่ถือครองหุ้นผมว่าจบไปละ นะจบไปเรียบร้อยแล้วความสำเร็จผิดหรือยังตอนนี้ประชาชนคนไทยคงทราบความผิดสำเร็จไปละ แต่ผมเรียนย้ำนะ กรณีนี้ ไม่ได้เป็นการดำเนินการของฝ่ายขวา แต่เป็นการดำเนินการกันเองของฝ่ายซ้าย เพราะ เจ้าของ ITV ตัวจริง คือผู้ได้รับผลประโยชน์สูงสุด นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ ITV ถูกขายหุ้นไป นะแล้วก็ผู้ถือครองกลายเป็นเทมาเซก นะฮะไปไปมามา เป็นอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทเหล่านั้นก่อนที่จะมาว่านะก็เป็นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนะก็เกี่ยวข้องกับชินเกี่ยวข้องกับทักษิณวนไปวนมาวนมาแล้วก็วนไป นะฮะ ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับหุ้นส่วนคิดว่าถ้าพิธาป๊อกเนี่ย ป๊อกก็คือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่สามารถที่จะโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ใครได้ประโยชน์สูงสุด หนีไม่พ้น เพื่อไทยก็จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จะเป็นเศรษฐา จะเป็นอุ๊งอิ๊งก็เป็นคนของทักษิณชินวัตรนั่นเอง การเมืองตอนนี้นะฮะก้าวไกลก็บอกจะแจ้งความโน่นนี่นั่นมีขบวนการจะปลุกคืนชีพ ITV ITV ไม่ได้ตาย ITV ยังคงประกอบกิจการตามปกติ นะครับสถานีโทรทัศน์ยุติไปแล้วแต่ธุรกิจอย่างอื่นในการผลิตรายการโทรทัศน์เช่าอุปกรณ์โทรทัศน์เนี่ยยังคงดำเนินเดินไปอยู่และก็ให้เช่ากับใครให้เช่ากับไทย ที บี เอส นะครับส่วนที่เขาฟ้องร้องก็ยังคงมีการฟ้องร้องบนศาลอยู่ นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือใครบงการ เรื่องราวทั้งหมดการปล่อยคลิปการปล่อยเอกสารวางยาพิธาเอาของพ่อมาทำปิดเงียบถึงเวลาปุ๊บพิธาจะได้เป็นปุ๊บก็เปิดเรื่องนี้ออกมาเนี่ย คนเปิดเผยเรื่องนี้ย่อมเป็นคนที่ได้ประโยชน์ จากกรณีการเคลื่อนไหว การเตะตัดขาพิธา และการดำเนินการครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นฝ่ายขวาดำเนินการแต่กลายเป็นฝ่ายซ้าย ที่มีผู้บงการอยู่ต่างประเทศ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
Kick.